ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกนะ เป็นริมทางนะครับ
ใช่ครับผม
ตรงนี้จะเป็นเขตรอยต่อระหว่าง จังหวัดเลยกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อากาศดีนะ
ดีฮะ
อากาศดีเลยทีเดียวครับ จุดนี้อยู่ตรงกมที่ห้าสิบสามนะระหว่าง มาจากบ้านศิลาเพื่อจะไปวังสะพุง
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าเกิดใครมาก็มาที่นี่ได้แนะนำอากาศดีนะฮะ
ตรงนี้เขาเรียกถนนลอยฟ้า
ถนนลอยฟ้านะทั้งเส้นทางเลยนะครับ
ใช่ฮะ
เชื่อว่าเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมปีนี้น่าจะสวยเลยทีเดียว
ใช่
นะครับ ตรงก็วันนี้ก็จะเป็นอีกที่ที่หนึ่งนะครับที่เราจะมากางเต็นท์ให้กับแฟนเพจได้ดูนะครับว่า ความสุขสองคนเราจะมีนะครับกับเต็นท์บ้านไอรอนแมนเนี่ยมันจะเป็นไงบ้างนะครับ นี่คือเต็นท์ไอรอนแมนนะครับก่อนที่จะกางเนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งขนาดก็จะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ
ไม่ใหญ่มาก พอดีกับรถเลย
ถูกต้องครับก็สามารถวางที่กระบะท้ายนะครับ หรือว่าจะวางที่ด้านหลังเก๋งก็ได้นะครับ
ใช่
ติดตั้งง่ายไม่ยุ่งยาก
บนหลังคาใช่ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการเต็นท์ของของเต็นท์ไอรอนแมนเนี่ยนะครับกางมาแล้วจะเป็นยังไงหน้าตามัน ก็จะมีสามบานด้วยกันนะครับ ซึ่งจะทำให้อากาศภายในเต็นท์เนี่ย ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนของหน้าต่างก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะแบ่งเป็นสองชั้น ชั้นที่หนึ่งเป็นแบบม่านทึบนะครับ กันน้ำกันฝนนะครับ ชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบม่านนะครับ มีรูระบายอากาศนะครับ รูก็จะค่อนข้างเล็กๆนะฮะซึ่งป้องกันแมลงที่จะหลุดลอดเข้าไปใน ห้องนอนหรือว่าข้างในภายในเต็นท์ได้นะครับ ทั้งหมดจะมีสามบ้านสามด้านด้วยกันนะครับ มีขนาดใหญ่นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราเปิดหน้าต่างทั้งสองบานออกนะครับ มุมที่สวยที่สุดเนี่ย ที่เราอยากจะเห็นมุมที่อยู่บนสุดที่เราอยากจะดูเนี่ยเราก็จะได้ดูนะครับเดี๋ยว สำหรับตรงนี้เนี่ยมุมก็สวยพอสมควรนะครับเดี๋ยวรอช่างนุเปิดให้ดูนะครับส่วนด้านบน สำหรับหน้าต่าง เพื่อความแข็งแรงของหน้าต่างนะครับ จะมี เราเรียกว่าเป็น เหล็กหนวดกุ้งนะครับซึ่งจะล็อกส่วนหน้าต่างส่วนหน้าต่างด้านนอกเนี่ยมันจะยื่นออกมานะครับเป็นคล้ายๆเป็นกันสาดนะฮะ แล้วก็องศาของมันเนี่ยรับรองได้เลยว่ามันจะกันน้ำ นะครับกันฝนได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามด้านด้วยกันนะครับส่วนที่ ประมาณเกือบ